สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญหลวงพ่อพุทธศิลาแดง วัดปัจจันตาราม จังหวัดสมุทรสาคร ปีสองห้าสองเก้า เป็นเนื้อทองแดงรมดำ เป็นรูป พระพุทธศิลาแดง ตรงกลาง นั่งเต็มองค์ ส่วนด้านหลัง มียันอักขระตรงกลาง เขียนว่าวัดปัจจันตาราม สมุทรสาคร สองห้าสองเก้า พระพุทธศิลาแดงเป็นพระประธานประจำวัดนะครับ พระพุทธศิลาแดง เป็นพระพุทธรูป สมัยสุโขทัย สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยา ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มาก เชื่อว่าจะช่วยปัดเป่าสิ่งเลวร้าย ให้กลับร้ายกลายเป็นดี เป็นสิริมงคล และสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ เป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่พึ่งของชาวบ้าน วันนี้ก็พามาชมเหรียญหลวงพ่อพระพุทธศิลาแดงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ